Body like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm.
อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ ต่อไปหัวข้อที่เราจะเรียนคือเรื่องตัวบ่งปริมาณนะคะ ตัวบ่งปริมาณ ฟังนะคะ ตัวบ่งปริมาณมีสองประเภทนะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง ดูตัว A ตัว A ตีลังกานะคะ แทนคำว่าสำหรับทุกค่าของนะคะ มาดูอย่างเช่น เอ เอ็กซ์ ขวานว่า เอ เอ็กซ์ แล้วกัน ก็หมายความว่าสำหรับทุกค่าของ x นะคะ หรือบางทีอาจจะบอกว่าสำหรับแต่ละค่าของอะไรก็ได้ ก็ถ้าเป็นตัวแปรสำหรับทุกค่า x หรือว่าสำหรับแต่ละค่า x อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ อันนี้สำหรับทุก x นะคะ สำหรับทุก x หรือสำหรับทุกค่า x คือพูดยังไงก็ได้ให้มันมี ให้มันบ่งบอกความหมายว่าเป็นทุกๆนะคะ ทุกๆ อ่า อันนี้ e e หันมาทางนี้นะคะ เราจะใช้แทนคำว่าสำหรับบางค่า บางค่าคือบางตัว ทุกคือทุกทุกตัว บางค่าคือบางตัว หรือว่ามีบางตัวอย่างนี้นะคะ เช่น ex ก็หมายความว่า ex ก็หมาย หมายความว่ามีค่า x บางตัวนะคะ เอาใหม่นะคะ อันนี้อ่านว่าทุก x อันนี้อ่านว่าบาง x เอาใหม่นะคะ อ่านง่ายๆ ครูจะพานักเรียน ครูรู้ว่าเรามีเวลาน้อยนะคะ ครูจะพาให้นักเรียนอ่านให้ง่ายที่สุด เข้าใจง่ายที่สุด อันนี้อ่านว่าทุก x อันนี้อ่านว่าบาง x อ่านใหม่นะคะ อันนี้คือทุก x อันนี้คือบาง x นักเรียนก็ไปเขียนย่อเอานะคะ ครูไม่เขียนให้ทุกอย่างนะ นักเรียนต้องฝึกเขียนได้ด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้บางทีเราอาจจะมีตัวบ่งปริมาณที่มากกว่าหนึ่งตัว นักเรียนคะ ถ้าครูมีเวลา ครูจะสอนให้ตัวบ่งปริมาณที่มีหนึ่งตัว แต่ในม สี่เนี่ย หลักสูตรใหม่มันมี มันจะเขาสอนตัวบ่งปริมาณแค่ตัวเดียวนะคะ แต่อันนี้มันมีสองตัวก็คือทุก x ทุก y อัน อันนี้อ่านว่าทุก x มี y อันนี้มี x ทุก y อันนี้มี x มี y นะคะ เอาใหม่ ครูจะพาอ่านใหม่นะคะ ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งตัว อย่างนี้อ่านว่าทุก x ทุก y ทุก x มี y มี x ทุก y บาง x บาง y <coughs> นะคะ เขาบอกว่าการเขียนสัญลักษณ์แทน ประโยคเปิดที่มีตัวบ่งปริมาณจะต้องเขียนเอกภพสัมพัทธ์กำกับไว้เสมอ เพื่อทราบว่าแทนตัวแปรด้วย สิ่งใดนะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้ไม่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอ้าวเราไปดูตัวอย่างกันเนาะ อ่าให้นักเรียน capture ไว้นะคะ อ่า ลืมไป อย่าลืมไปเขียนให้ครูด้วย อันนี้อ่านว่าอะไร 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 เอามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ อ่านว่าทุก x อันนี้อ่านว่าบาง x จำไว้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนท่องแล้วมีเขียนอีก อ่า อันนี้ มาดูตรงนี้นะคะ มาดูต่อไป จงเขียนข้อความต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์ นะคะ จงเขียนข้อความต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์ ดูนะคะ ดูข้อนี้สำหรับ สำหรับจำนวนจริง x ทุกตัว ทุกตัวเนี่ย สำหรับ x ทุกตัว ซึ่ง x บวก x เท่ากับ สอง x แค่นี้เองค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อไป มีจำนวนจริง x มี มีแปลว่ามีบางตัว ซึ่ง x บวก ศูนย์ เท่ากับ สอง x ง่ายๆนะคะ อ่า มาดูอันต่อไป สำหรับจำนวน เอาดูข้อห้านะคะ ข้อห้า สำหรับจำนวนจริง x และ y ทุกตัว ทุก x ทุก y ซึ่ง x y เท่ากับ y x อ่า ครูจะยกตัวอย่างแค่บางอันนะคะ นักเรียนก็ไปทำต่อมาให้หมดเนาะ ครูจะไม่สั่งการบ้าน เอาแค่นี้แหละ อ่า มีจำนวนจริง x มีจำนวนจริง x และ y บางตัวรวมกันได้ห้า มีจำนวนจริง x มีจำนวนจริง y ซึ่ง x บวก y เท่ากับ ห้า อ่า แค่นี้เองค่ะ อ่า ดูข้อสิบนะคะ A เป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อทุก x ทุก x นะคะ ถ้า x เป็นสมาชิกของ A แล้ว x เป็นสมาชิกของ B อ่า แบบนี้เองนะคะ อ่า ให้นักเรียนไปทำข้อที่เหลือมานะคะ ว่าเขียนยังไงนะคะ อ่า เดี๋ยวครูให้นักเรียน capture ไว้ก็แล้วกัน โอเคนะคะสำหรับเรื่อง การเขียนตัวบ่งปริมาณอ่ะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฟังนะคะทำให้จบในชั่วโมงแล้วก็ส่งในชั่วโมงเลยครูไม่ให้เยอะให้แค่นี้แหละนะคะอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันไม่หมดอ่ะยืดก่อนโอ้โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ